มาเลาะเบิ่งข้าวพี่น้อง เริ่มล้มแล้วครับ ปูสาดแล้ว เป็นตาปวดแอวขนาดเลยครับ มากับแม่บ้านครับ มาเลาะเบิ่งข้าว คันไถนาก็ฮกขนาดครับ บ่ได้ตัดหญ้าออกครับผม ข้าวเหนียวครับพี่น้อง คือสิพอได้กินได้ทานนำเพิ่นอยู่ดอกครับ พอได้ใส่บาตร มาสิมาเบิ่งปลาขอนแหน่พี่น้อง มาเบิ่งปลาขอนแหน่ เบิ่งฮูหนูแหน่ครับ แต่ว่าน้ำยังมีครับผม บ่ได้ขอนครับ หาเลาะเบิ่งฮูหนูนำ พอได้ใส่บ่วงครับ ลมหนาววีวีมาแล้วครับ ต้นสูงอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยแตกกอปานใดครับปีนี้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหมากครับ ใส่แต่ปุ๋ยฮองพื้นแล้วก็จบเลย อันนี้ข้าวเจ้ามะลิครับพี่น้อง ฮวงเพิ่นก็พอปานกันครับ บ่ปานใดคือกันครับ ก็สิเป็นนำว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยหมากมั้งครับ ลมหนาวมาวีวีแล้วครับผม บ่วีเด้อครับ พัดโซยๆ เลย จักหน่อยก็เกี่ยวข้าวครับ แล่นบ่าว นอนนาไต่หนูครับผม ลุกขึ้นมายามมื้อเช้าก็ผิงไฟซะก่อนครับ จั่งเลาะมัดข้าว บรรยากาศจักหน่อยนี่สุดยอดแล้วครับ หมอกลงจักหน่อยบาดนี้ นั่งจี่ข้าวซะก่อนครับ ผิงไฟ ปั้นข้าวจี่มาจี่ สุดยอดแล้วครับ บรรยากาศบ้านเฮา